หุยมันเยอะจริงๆ แล้วดู มันสวยมาก ดูสิ โหเหมือนเพิ่งจะแทงดินขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ my god คุณพระช่วย มันอยู่ใต้ดิน
ดูครับมาดู หมาเหนื่อยหมาลงไปเล่นน้ำตกแล้ว โอ้โหดูนอนแช่ อื้อหือ ต้องใส่ถ้ามุดได้คงมุดไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันก็จะพาไปหาเห็ดอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดขึ้น และเป้าหมายที่ปันปันจะไปก็คือ เขาลูกสีเหลืองๆนะคะ
ที่มันมีหญ้าแห้งสีเหลืองอะ
ไกล ใช่ไกลมาก เดี๋ยวไปค่ะ แล้วก็มีลูกหมามาด้วยนะคะ
น้อง
เดินใช้เวลาเดินก็เป็นชั่วโมงนะคะ ต้องค่อยๆไป
ไปดูกันว่า
ถ้าไม่ขึ้นก็ถือว่าเสียเที่ยวอ่ะ
เราไปดูกันว่า
ก็ถือว่าไปเที่ยวก็ได้
จะเจอหรือเปล่า
ใช่
เพราะช่วงนี้ได้ข่าวแถวบ้านเขาได้เห็ดกัน
เขาได้กันเพียบเลย15 30อย่างเงี้ยเมื่อคืนมีคนไปก็ได้เยอะ14อ่ะ
14 ดอกหรือ14 โล
เฮ้ย14 โลสิ
อ๋อ
14 ดอกเอาไปทำอะไร
โอเคโอเคเราไปดูกัน
แต่ถ้าเราไปก็ไม่แน่อาจจะได้14เหมือนกันนะ14 ดอก
ไป
ไปค่ะ
โอ้ยเหนื่อยครับท่านผู้ชม ขึ้นเขาสูง ขนาดตากล้องยังเหนื่อย ดูดูดู นางงานขึ้นมา จากหมวกที่ใส่ไม่เอาแล้ว ถอดหมวกไปแล้ว
โอ้ลงมาแล้วแม่เหรอลูก
คงเหนื่อยยังไม่พอต้องอุ้มหมามาด้วย
โอเค ไป
เป็นไงขอสัมภาษณ์หน่อยครับขึ้นเขาลูกแรกเหนื่อยไหมครับผม
ไม่เท่าไรค่ะ
ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
โอ้แต่กว่าจะมาถึงนี่ตากล้องเดินนำไปแล้วนะ
ค่ะ เดินไม่ไหวค่ะ สู้ๆถ้าไม่เจอเห็ดถือว่าไปเที่ยวอะ
ใช่ครับ เป้าหมาย
สมัยจริง
ต้องข้ามไปอีกลูกหนึ่ง นี่เพิ่งถึงสันเขา โอ้ยน้องหมาน้องหมา น้องหมาเดินเล่นในป่านะครับ
ร้อน ไปไหนต่อ
ถอดหมวกแล้วร้อนแล้ว
ไปไหนต่อ
ครับมาดู หมาเหนื่อยหมาลงไปเล่นน้ำตกแล้ว โอ้โหดูนอนแช่ ต้องใส่ถ้ามุดได้คงมุดไปแล้วเนี่ย เนี่ย โหนอนแช่ทั้งตัว เอาแช่เข้าไป เออนอนเข้าไปนอนเข้าไป อ๋อ สำลักเลยทีเดียวหิวน้ำจัด
มันไม่ได้หิวน้ำมันไม่ได้กินน้ำมันเล่นน้ำ
มันเล่นน้ำนะดูท่ามันเล่นน้ำมันนอนแช่นะ
ไปลูกไป
ไปเดินทางต่อ
ไปกันค่ะไป โอ้เราก็ไม่เตี้ยทำเป็นสบายทุกคน
มันก็มี
สวยไหมคะขึ้นเขามาสักขนาดนี้ยังสวยอยู่ไหมคะ <laughs> คือเอาละค่ะตอนนี้ปันก็มาหาอีกจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าไปหามาแล้วพอดีว่ามีคนถอนไปแล้วนะคะแล้วก็ <laughs> ลงเรือไว้ให้เราเราเดียวค่ะ
ดอกแค่นี้
พอมาจุดนี้คือปันจะไม่ขึ้นเขาแล้วไงก็เลยให้ตากล้องมาดูให้ก่อนนะคะ บังเอิญว่ามันขึ้นเยอะมากค่ะดูสิคะ แผ่กล้องไปทีค่ะ ขึ้นเยอะมากนะคะ
ดูสิดูสิ เต็มเลย
ดอกใหญ่ด้วยค่ะ
นู้นอีก นี่อีก
แล้วปันก็เลยตามขึ้นมาทีหลังนะคะเพื่อที่ว่าจะมาหาเห็ด
ข้างบนนู้นอีก
ปันบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้นะอย่าหาทำค่ะ โอ้โหจะเป็นลมค่ะขึ้นเขามาเนี่ย
ยุงก็เยอะ
ยุงก็เยอะแต่ทายากันยุงแล้วนะคะเดี๋ยวปันขุดเลยแล้วกันว้า <laughs> ขุดเห็ด ขุดเห็ดนะคะปีละครั้งชอบมากๆ
คนอื่นเขาได้กัน10 กว่าโล
เราไม่เอาค่ะเพราะมันเยอะเกิน
เราเอาแค่
โลเดียว
โล2 โล
<laughs> โอ้โหดินแข็ง
หินแข็งอีก โอ้โหกว่าจะได้แต่ละดอก
เนี่ยค่ะพอขุดลึกขนาดนี้มันจะไม่เนื้อมันจะไม่ฉีกออกนะคะ
แต่ว่ามันแฟบนะข้างล่างอ่ะ
แฟบแต่
ถ้าเอาไปกินกินได้แค่ประมาณนี้แหละเนี่ยแค่นี้เอง
ใช่ค่ะแต่ว่าเราขุดเพื่อให้มันสวยเฉยๆเพราะว่าขามันยาว ส่วนหนึ่งก็คือถึงรากมันแล้วนะคะ
ถึงจอมปลวก
ถึง ใช่ใช่ ก็อาจจะถึงหรือยังไม่รู้มันนะคะ
อ๋อ ที่ก็แคบขุดก็ยาก
แต่กล้องบอกว่าจุดนี้น่าจะได้โล2 โลได้นะคะนางขี้โม้บอกไม่รู้ต้องมาดูถ้าไม่ถึงก็คือ
อีกแล้ว
อีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ลึกไหมเนี้ยลึกพอไหม
โอ้ดอกนี้สวย ก้านใหญ่ด้วย
พอลึก ใช่
ดอกยิ่งใหญ่ก้านยิ่งใหญ่
เนี่ย พอไม่ถึงจริงๆอ่ะเนื้อมันจะแหง่เป็นอย่างนี้นะคะ
วางไว้ก่อน
ถ้าเก็บไว้ให้ใหญ่คือมันจะใหญ่มากค่ะ
แต่ไม่ได้เก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้ขึ้นเขาไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวถ้ามันขุดไม่ไหวยังไงจะให้ตากล้องมาขุดให้นะคะ อุ้ย
โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่อ่ะโคนก็ใหญ่แล้วอ่ะ หินก็เยอะ
แถวบ้านเรียกเห็ดปวกนะคะ ครึ่งปีละครั้งเหมือนเห็ดโคนนี่แหละค่ะแต่ว่าราคามันจะถูกกว่า
มานี่โอ้โหสวยจริงดอกนี้ ยาวยาวยาว
สวยค่ะเดี๋ยวให้ตากล้องขุดแทนนะคะดูหน้าสิคะ
เหงื่อเต็มเลย โอเคโอเคเดี๋ยวคุณให้
โอเค
อันนี้สั้นไปหน่อย แต่ก็พอดีอะเนี่ย กินได้ไม่เยอะ
แต่คุณไม่ได้
ขุดไม่ได้ไงแข็ง
มันรก ดูสิคะ อยู่ในกอหญ้าแห้งๆเนี่ย
แข็ง อยู่ข้างในอะขุดยังไงได้นะ
แล้วที่มันก็จะไม่เสมอนะคะ เป็นยังไงอะมันชันเหรอ
มันชัน เอาได้ขุดเอาแค่นี้ก็พอ ไม่ไหว มันรกอะ วางไว้ก่อน มันรกมันลึก โอ้โห
ดินแดง
งัดไม่ขึ้นอ่ะ หักเลย
ใส่ถุงผ้า
ใส่ถุง
มาจุดนี้ต่อนะคะ
จุดนี้ต่อ
จุดที่ลำบากที่สุดเหมือนกันค่ะ
จุด แต่ละจุดก็คือลำบากทุกจุด
ต้องก้มหัวต้องนั่ง
ไอ้พวกนี้โดนตัวอะไรกัดไม่รู้ โดนแมลงกัดหักก็มี เดี๋ยวใส่ถุงละ
แป๊บนึงนะคะ เหมือนมีตัวอะไรเข้าไปกินมันเนี่ยลูกพ่อเลยค่ะ
กลวงเลย
มันเนื้อมันหมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ
ดอกกำลังสวยๆ เดี๋ยวค่อยให้ดูตอนขุดหมดนะครับจะดูว่ามัน ได้เยอะขนาดไหน จังหวะนี้เราต้องรีบขุดก่อน ยุงเยอะ ยุงมาร้องข้างๆหูวิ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 
ก็เห็ดปีนี้ก็ขึ้นไวนะคะเพราะว่าฝนมาไวแต่ว่ามันกะไม่ถูกว่ามันจะขึ้นวันไหนนะคะอย่างเมื่อวาน
วัน
มีคนได้ไปเพียบเลยนะคะ แต่ว่าเรารู้ช้าแล้วเมื่อวานเราไปทำงาน
ขุดไม่ได้วะ ติดไม้เลย อันนี้ขอตัดสั้นหน่อยนะ ติดไม้แงะไม่ได้ ดอกอย่างกับไมโครโฟนเลย
สวยค่ะ มีแมลงแย่งกินด้วยค่ะหรือว่าเราแย่งแมลงกินก็ไม่รู้นะคะ นี่ สิ่งที่เราต้องการให้ผู้ชมได้ดู
ดูด้านหน้าตรงนี้
ว้ายกินกือหยัวหยัวกลัว ก็กลัวนิดเดียวนะคะกลัวไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ โอ้ my god นี่ เยอะมาก โอเคถอนให้ก่อนนะคะ
ด้วยเหรอใต้ดิน
ใต้ดินดอกหนึ่ง นี่มันยังอยู่ใต้ดินนะคะเนี่ย โอ้ยมันเยอะจริงๆดูนั่นสิ ดูนี่สิ โอ้ยไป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 ขุดเห็ดก่อน แล้วก็ข้างในนี้อีกนะคะ เยอะแยะเลยค่ะจุดนี้
จะเห็นไหมเนี่ย ทางงัดงัดทางงัด ดึงได้นะน่าจะดึงได้
ลองดู ดึงเหนียวจับ
ยกซ้ายยกขวา
นะคะ
ยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายยกขวายกซ้ายขวายกซ้ายขวา ต้องดึงให้ต้องยกซ้ายยกขวาแล้วดึง
โอเค ดูสิทุกคน มันงามแสงงาม
เดี๋ยวจะค่อยไปขุดเอาขุดข้างบนนี้ก่อน ข้างบนนี้อลังการมากเลย เห็นอะไรเป็นใจขาวๆทั้งนั้นเลย บางดอกอ่ะเหมือนมันโดนแมลงกินอยู่ตรงรากข้างในมาแล้วอ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรมันเลยมันก็หักแล้วข้างในมันก็
อย่างเช่นอันนี้คือมือเหยียบไว้เหรอ
ใช่ไม่มันโดนไอ้กิ่งไม้ที่ฟัน
มือ อ๋อ
ให้มันเตียนๆมันสะบัดไปสะบัดมาหัก
เสียดายนะคะเอาไปให้หมดค่ะ
ใช้ได้
นี่
ยุงก็แยะ ดอกนี้ก็หัก แต่กล้องทำหักครับ
มันรกจริงๆ
หินอีกแล้ว สองดอกพร้อมกันได้ไหม
ลองโยกซ้ายโยกขวา
อ๋อ
ว้า
ใช่ต้องใส่เราต้องแทงให้มันขาดแล้วยกซ้ายยกขวาใช่ไหม
ยกซ้ายยกขวา
ยกซ้ายยกขวา
สวย
ยกซ้ายยกขวา สองดอกนี้ก็โหสวยแล้ว
อะไร กองหิน
มีแต่หิน
เฮ้ยได้วะ สวยด้วย
สวยด้วยสวยด้วย
ได้อะใช่ได้ใช่ได้
<laughs>
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
มีกระซิบด้วย
ใช่ได้ใช่
สวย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 
โอเคโอเค
โอ้อันนี้อยู่ใต้ดินอยู่เลย ทุยดินเข้าปะ ดูข้างในท่านผู้ชมโอ้หักเลย ดูข้างในท่านผู้ชม ขึ้นข้างในอีกนะเนี่ยแต่ว่ามัน โอ้ลำบากจะไปเอาได้ยังไง อยากจะรู้จริงๆลกก็ลก แต่ก็ต้องพยายามเอาให้ได้ ตัดตัดตัดเดี๋ยวมันจะแตกยาวไปเรื่อยๆเราต้องตัดออกถ้ามันแตกแล้วอะ ยกได้ สั่นเลยอะเจ้าเข้าอะ <laughs> ดอกนั้นมันล้มได้ไงมันหมดแรงที่จะตั้งแล้วเหรอ
ใช่เพราะสงสัยใบไม้พวกใบไม้อะไร ไปหักคอมัน คำศัพท์ใหม่ก็คือว่าใบไม้หักคอเห็ด
ใบไม้หักคอเห็ดได้ด้วย มันไม่แข็งแรงมากมันเลยเหี่ยวเหมือนมันจะเน่าอ่ะ
ไม่ อ๋อ มันโดนกิน
ใช่ไหมมันโดนกินเหี่ยว
ไม่มีแรงอ๋อ
โอ้ใช้ไม่เอาไม่เอาให้แมลงกินไปซะ
อ๋อเสีย
ดูนะครับนี่ จะเต็มทุ่งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ จริง
โอ้ดูหน้า เหงื่อเต็มเลยครับ อยากจะขุด เหนื่อยก็ยอม
อุ้ยออก
ทำไมนึกว่าเจอลูกเห็ด ที่จะได้เปลือกหอย สวยสวยสวย มีใครจะร้องเพลงไหมครับ ไมโครโฟน แชะให้ขาด
โยกโยกโยก งัว
โอ้นี่ยาวจัด
สวย
ยาวยาว
ตรงนี้ต่อนะคะแต่ต้องพา ไปมาต้องหลายจุดเพิ่งจะมาได้จุดนี้
ไม่ขึ้นสักจุด ไม่ใช่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นสักจุด
ไปอีกจุดหนึ่งไม่ขึ้นไปอีกจุดหนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเขาถอนไปแล้วโดนกิน
โดนกี่เสีย
เขาถอนไปแล้วให้เรามาได้แค่ดอกเดียว เลยมาจุดนี้ครับ เจอเต็มๆยังไม่มีใครถอนถือว่าโชคดี
ขอบคุณค่ะ
และอาจจะเป็นจุดสุดท้ายด้วยเพราะนอกนั้นคือเราไม่รู้แล้วว่าตรงไหนมีอีกหมดแรงแล้วครับ อย่างที่เรารู้คนอื่นเขาก็รู้เหมือนกัน ใส่ตรงนี้คนเขามองข้าม เราเลยโชคดี ยกยกยก
มีกันน่ะ
ยกเข้าไปให้มันหลุดโลก สวยงามตามท้องเรื่อง
เหมือนว่าเริ่มจะขุดเห็ดเป็นแล้วนะคะ หรือเปล่า <laughs>
จะเอาข้างในก่อนไหม
อันนี้ก็ได้ ตรงนี้ดินนิ่ม
ดินนิ่ม
ดินดีนิ่ม
ดินนิ่ม <laughs> โอ้ตายแล้วตื่นเต้นจัด
<laughs> ดินดี ว้า ว้า ไอ้นี่มีแต่หนามนะคะ
ขึ้นมาได้นะในป่า
ใช่
รกๆทั้งนั้นเลยคนอื่นเขาได้นี่ขึ้นแต่โคกเตียนๆนะ
ข้างทางค่ะทุกคน แล้วดูเราได้ดีขึ้นเขามาเป็นชั่วโมงอะ
ขยันหาความลำบากให้เรานะเห็ดอ่ะ คนอื่นนี้สบายทั้งนั้นเลย
อันนี้ขาอาจจะหักเพราะว่าติดก้อนหิน
ติดหิน ไปเลยไม่เป็นไร
ได้แล้ว ทีนี้ดูมีแต่หนาม
เราไม่เอา3ดอกหน้าก่อนเหรอ
ได้
นู่น แทงไปเลยกล้องไปไม่ถึงแล้วติดแล้ว
ฉันคิดว่ากลับบ้านไปฉันอาจจะได้แพ้ก็เป็นไปได้
แตะไปเลย แตะไกลๆไปเลยไม่เป็นไร เพราะว่ามันลำบากเนี่ย
แต่ตรงนี้ดินนี่น่ะ
มันลำบากใน
ดินไม่เป็น
การขุด
ดินไม่เหนียวเท่าไหร่นี่เห็นไหม
เอ้ยถอนสวยเนี่ย ดินนิ่มอะ แต่ดันขึ้นไม่กี่ดอก บางที่เรียกเห็ดทอดนะ แต่บ้านเราเรียกเห็ดปวก
เพราะว่าอันนี้มันขึ้นตามข้อปวกใช่ไหม
ใช่มันขึ้นตาม มันไม่รู้ดิชาวบ้านเรียกเห็ดปวกอะ เราก็ไม่รู้ที่มาเหมือนกันทำไมถึงเรียกอย่างนั้น สามดอก สามดอกก็เต็มมือแล้วเนี่ย นี่มาดู4ดอกนี้ไอ้5ดอกนี่ว่า5 6ดอกเรียงกันเลย ขุดง่าย เดี๋ยวช่วยหน่อยครับ
เอาขี้ดินไปให้แต่ก็
ไม่เป็นไร ใส่มาเยอะๆแต่กล้องกินดินได้ มาเป็นช่อ โอ้ยมาเป็นชุด3ดอกติดกัน
ช่วงนี้ปันก็ไม่ค่อยได้ไปตกปลาแล้วนะคะเพราะว่า เช้าว่ามีแดดแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะเช้าก็อาจจะเข้าไร่นะคะ ทำไร่นิดหน่อยแล้ว พอตอนบ่ายก็ฝนตก เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหน รอตากล้องไม่ไหวนะคะถอนเองเลยค่ะ ใหญ่จริง ใหญ่มาก
มาเดี๋ยวให้ตากล้องไปถอดแล้วนะครับ
นี่ ข้างบนอีกนะคะยังมีอีกเพียบเลยค่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปถอนนะคะ บางคนคนที่ได้10กว่าโล20กว่าโลอย่างเงี้ยบางคนที่เจอเยอะๆมันคนก็เอาไปขายกันนะคะแต่ว่าเราไม่เอาไปขายเราจะเอาไปกิน พอ โอ้ หายากเหลือเกิน
คนเดียวก็ลำบากแล้ว
ไงคะไงคะ
โอ้หินแล้วครับ
หินแล้วคะ
เจอหินแล้ว
หินแล้วคะ
หิน
ทำไมตกปลา
โอ้
มันสบายกว่านี้เยอะเลยนะคะ
ขุดงัดไม่ได้ตรงนี้มีหิน
จริงเหรอคะ
เอาเท่าที่ได้
จริงเหรอคะ
กวนนะครับ
โอ้สวยค่ะ ดูดิ เขาโผล่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ
มีรากไม้อีกแล้ว
ขึ้นเขามานี่ไมเกรนขึ้นเลยนะคะเพราะว่าอากาศร้อน ร้อนไม่พอ แถมต้องขึ้นเขาอีก ดอกใหญ่ๆค่ะ
อุ้ย
ว้าวเป็นอีหยังเกาะ
โดนกัดหักไปละดึงไปเลยแล้วกันเนี่ย
โอเค
โดนกัด
โอเคมีแมลงกินแล้วนะคะนี่รูโบเลย
โอ้ยจอบจะพังก่อนแล้ว มีแต่หิน อุ้ยไปกันหมดเลย มีกิ้งกือด้วย
ว้า เคลียร์ไปไกลๆ
เฮ้ยไปเก็บไปทางไหนอะ ไปไกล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 เออ กลัวกิ้งกือ ยาวยาว
ดอกมาก
ไอ้สองดอก
คุยสวยจังเลย
โอ้
โอ้ยสวยสวยสวยมาก
ยเสียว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 
โอ้ย
คู่กันครับ ตาเห็ดปวกคู่ไม่ใช่ตาดอกบัวคู่นะครับ เอานี้ก่อน
โอ้โหตุ่มตุ่มมืองาม
โอ้โหฟังเสียงครับ เสียงก้อนหินโอ้โห อือหือ อือหือ ต้องกูทางนี้แทน โอ้ยเจ้าเข้าเจ้าเข้า ไม่ออกด้วย
ตรงนี้ก็มีนะคะแต่ว่ามันโดนกินไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องสองดอก อันนี้ยังใช้ได้นะคะอันนี้โดนกินไปแล้ว
โอ้ ลากไม้อีก <laughs> ลากไม้
อยู่รากไม้ใหญ่ๆค่อยๆค่อยๆ
เจ้าเข้า เจ้าเข้า ทันเลย ช็อตเด็ดครับ ดอกสาม สามดอกคู่กัน โอ้ โอ้ย สวยเลยอะ แกะขี้ดินก่อน สวยจัด สามดอกนี้
สวยจริงๆ
อ๋อ
โดนกินแล้วนะคะ
กัดแล้วเหรอ
โดนกิน
นี่ก็โดนกัด
นี่ก็โดนกิน
ไม่เอาเนาะ
เออ
เอาสามดอกนี้แหละ ว้าว เสร็จแล้ว
หมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าได้กี่ถุง ครับอย่าง
นี่นะคะ โอ้ยเต็มถุงเลยค่ะ ดอกใหญ่ก็มีนะคะ นี่ นี่คือเห็ดของเรานะคะ ไปได้มาจุดเดียวนะคะ ไปมาต้องหลายที่แต่ไม่ได้เลยนะคะ พอได้ก็ไม่ทันคนอื่นเขาหาไปแล้วนะคะแล้วยังได้มาแค่ดอกเดียวเองค่ะ แล้วนี่ก็คือหมู่เดียวนะคะ เนี่ยไปแอบชั่งมาแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ3 โลครึ่ง
คือเดี๋ยวจะอธิบายฟังคือ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ คือเหมือนนางอธิบายสับสนนิดนึง คือหมู่แรกเราไปหาที่เอาหมาไปด้วยเนี่ย คือได้แค่ดอกเดียวเพราะไม่ทันคนอื่นเขาไปหามาแล้ว แล้วจากนั้นเราก็ไปหาอีกจุดหนึ่งก็ไม่ขึ้นจนมาจุดสุดท้ายเนี่ยคือจุดนี้คือจุดสุดท้ายที่ได้มา
จุดเดียว จุดเดียวได้เท่าไหร่นะคะ กี่โล3 โลครึ่ง4 โลวะ
3 โลกว่าเกือบ4 โลครับ นี่จุดนี้
ใช่ค่ะ
เขา
แถวบ้านเรียกเห็ดอะไรคะ
แถวบ้านเรียกเห็ดปวกนะครับ หรือ
อีกแบบหนึ่ง
บางพื้นที่ข้างๆก็เรียกว่าเห็ดโคนดง
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะขึ้นตามโคกปวกที่มันนูนๆนะครับ
ก็
มันจะขึ้นตามดินปวก
ถ้าพี่ๆนานามีเมนูอะไรก็แนะนำปันๆได้นะคะ แต่ว่าแถวบ้านก็จะเอาไปต้มยำหรือไม่ก็ผัดน้ำมันหอยอร่อย หวานกรอบเห็ดอันเนี้ยกรอบกว่าเห็ดโคน
ใช่ดอกตุ่มๆจะกรอบดู
ใช่ น่าทานมากค่ะ
บางพื้นที่ผมก็เห็นเขาเรียกว่าเห็ดทอดนะครับ นี่
วันนี้ได้มาแบบสวยๆขายาวๆเลยนะคะ
กว่าจะได้มา ลำบากมากบอกเลย
<laughs> ขึ้นค่ะ
ขึ้นเขาทั้งวันครับ คนอื่นเขาไม่ต้องขึ้นแต่เราต้องขึ้นนะดูดิ
กลิ่นหอมสดชื่น ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ และถ้ามีพี่ๆนานาท่านไหน ที่มีเมนูดีๆก็สามารถแนะนำปันๆได้นะคะ จะเอาไปลองทานดูค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันๆด้วยนะคะ แล้วปันๆก็มีเพจแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวไปล้างเห็ดก่อนนะคะ เยอะมาก ขึ้นมา